คุณเคยเห็นการแต่งงานที่แปลกที่สุดในโลกไหม เชฟชาวแอฟริกันวัย หกสิบ ปีแต่งงานกับแม่และลูกสาวชาวไทย แต่เบื้องหลังความรักนี้ กลับซ่อนความลับอันน่าขนลุกที่คุณไม่มีวันคาดคิด เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องลุ้นจนแทบหยุดหายใจ เสียงไก่ขันว่าวมาแต่ไกล กลิ่นข้าวเหนียวร้อนๆลอยมาตามลม เสียงหม้อแกงกระทบกันในครัว บ้านไม้สองชั้นหลังเก่าดูอบอุ่นและมีชีวิต เด็กสาววัยยี่สิบต้นๆเดินออกมาหน้าบ้าน ชื่อของเธอคือ แอน เธอสวมผ้าถุงลายดอกผมยาวสลวย ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความสงสัย รถกระบะเก่าๆคันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้าน ชายผิวคล้ำรูปร่างใหญ่โตก้าวลงจากรถ เขาแต่งตัวเรียบร้อยในเสื้อเชฟสีขาวสะอาด แววตาของเขาคมกริบแต่แฝงด้วยความอ่อนโยน เขาคือใครแม่ แอนถามด้วยน้ำเสียงเบา แม่ของเธอยิ้มจางๆสายตากลับเต็มไปด้วยความกังวล เขาคือคนที่แม่จะแต่งงานด้วยจ้ะ หัวใจแอนเต้นแรง เธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ชายแปลกหน้าคนนั้นอายุไม่น่าต่ำกว่าหกสิบปี มือของเขาหยาบกร้านแต่จับมือแม่ของเธออย่างนุ่มนวล เขาชื่อมิสเตอร์โซโลมอน เป็นเชฟจากแอฟริกาแม่กล่าว แอนยังคงนิ่ง ทุกอย่างดูไม่สมเหตุสมผล เย็นวันนั้นแอนเดินออกไปที่สวนหลังบ้าน เธอเจอแม่กำลังนั่งจับมือกับมิสเตอร์โซโลมอน พวกเขาหัวเราะกันเบาๆท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็น เธอรู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันที่แปลกประหลาด คืนนั้นแอนนอนไม่หลับ เสียงจิ้งหรีดดังระงม ลมพัดผ่านหน้าต่างพาเอากลิ่นดินชื้นเข้ามา เธอลุกขึ้นเดินไปที่ห้องครัว แสงไฟจากหลอดนีออนกระพริบเบาๆ เธอหยิบขวดน้ำจากตู้เย็น แล้วเธอก็เห็นมิสเตอร์โซโลมอนยืนอยู่ตรงมุมห้อง เขายิ้มให้เธอ เธอสวยมากนะเหมือนแม่ของเธอเลย เขาพูดเบาๆ เสียงของเขานุ่มลึกแต่เยือกเย็น ฉันอยากแต่งงานกับเธอด้วย ขวดน้ำหล่นจากมือแอน หัวใจเธอเหมือนจะหยุดเต้น คุณว่าอะไรนะ เธอถามเสียงสั่น มิสเตอร์โซโลมอนยิ้มกว้างขึ้น แม่ของเธอก็เห็นด้วยนะเราจะเป็นครอบครัวเดียวกัน แอนถอยหลังช้าๆ เท้าของเธอสะดุดกับเก้าอี้ เธอล้มลงมือของเขายื่นมาหา แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนมันเย็นชา เหมือนมือของศพ กลิ่นเนื้อย่างที่เคยหอมจากครัวกลับกลายเป็นกลิ่นไหม้ ดวงตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในใจเธอ เหมือนรู้ความคิดทุกอย่าง ในวัฒนธรรมของฉันสิ่งนี้คือเกียรติยศ เขากระซิบ เธอร้องไห้ หอบหายใจแรง ในหัวมีแต่คำถามวงเวียน แม่ของเธอรู้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้น หรือแม่เป็นคนวางแผนทั้งหมดนี้เอง ประตูครัวเปิดออก แม่ของเธอยืนอยู่ที่นั่น เธอไม่ได้ตกใจเลยที่เห็นทั้งสองคนในครัว แม่ยิ้ม ยิ้มที่แอนไม่เคยเห็นมาก่อน ยิ้มที่ทำให้เธอหนาวเยือกทั้งร่าง แอนลุกขึ้นอย่างช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แม่นี่มันอะไรกัน แม่เดินเข้ามาใกล้ ลูบผมของเธอเบาๆเหมือนตอนเด็ก หนูยังไม่เข้าใจตอนนี้แต่สักวันจะเข้าใจ เสียงหัวเราะของมิสเตอร์โซโลมอนดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ฟังดูหนักแน่นและเต็มไปด้วยชัยชนะ แอนถอยหลังชิดผนัง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดเจนในหู แม่คว้ามือของเธอ มันคือโอกาสหนูต้องรับไว้ แอนสะบัดมือออก เธอหันหลังจะวิ่งหนี แต่ประตูถูกล็อกจากด้านนอก เธอได้ยินเสียงคลิกเบาๆ เสียงกุญแจหมุนอย่างมั่นคง มิสเตอร์โซโลมอนหยิบกล่องไม้เล็กๆขึ้นมาจากกระเป๋า เขาเปิดมัน ข้างในคือแหวนสองวง ทำจากทองแดงเก่าๆฝังหินสีดำ มันเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ เขาพูด แม่ของเธอได้แหวนแรกแล้วคืนนี้จะเป็นคืนของเธอ แอนสั่นไปทั้งร่าง เธอพยายามมองหาอะไรสักอย่าง มีมีดปอกผลไม้วางอยู่ข้างเตา เธอก้าวไปช้าๆ แกล้งทำเป็นถอยหนี แต่สายตาจ้องมองเป้าหมายไม่ละสายตา แม่ของเธอกลับพูดก่อน อย่าทำอะไรโง่ๆหนูไม่มีทางหนี มิสเตอร์โซโลมอนเดินเข้ามาใกล้ ยื่นแหวนมาตรงหน้า กลิ่นตัวของเขาเหมือนเครื่องเทศและอะไรบางอย่างที่เน่าเปื่อย แอนคว้ามีด ฟันลงบนแขนของเขาอย่างแรง เขาร้องด้วยเสียงต่ำแต่ไม่ได้ถอย เลือดสีเข้มไหลออกมา กลิ่นคาวแรงจนแอนแทบอาเจียน แต่เขายังยิ้ม เจ็บนิดหน่อยเองคนที่ฉันเคยแต่งงานด้วยทำมากกว่านี้ แม่ของเธอหยิบบางอย่างออกจากลิ้นชัก เป็นเทียนสีดำ จุดไฟด้วยมือที่ไม่สั่นเลย แอนรู้ทันที นี่ไม่ใช่เรื่องของความรัก นี่คือพิธีบางอย่าง พิธีที่ใช้เธอเป็นส่วนหนึ่ง และเธอคือสิ่งสุดท้ายที่ยังขาดอยู่ในความสมบูรณ์ของมัน ไฟจากเทียนสีดำส่องสว่างวูบไหว แสงมันเหมือนจะเต้นไปมาบนผนังห้อง เหมือนมีเงารูปร่างประหลาดกำลังเคลื่อนไหว แอนหอบหายใจถี่ มือยังถือมีดแน่น แต่ขากลับไม่ยอมขยับ แม่ของเธอเดินไปยืนข้างมิสเตอร์โซโลมอน ราวกับเป็นผู้ช่วยในพิธีกรรม ทั้งสองคนเริ่มพึมพำถ้อยคำแปลกประหลาด เป็นภาษาที่แอนไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงเหมือนลมพัดผ่านกระดูก เหมือนงูคลานอยู่ใต้ผิวหนัง แอนรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในอากาศ หนาวเย็นและหนัก เทียนสีดำหยดน้ำตาเทียนลงบนพื้นไม้ แต่หยดนั้นไม่แห้ง มันดูดซึมลงในพื้น เหมือนพื้นห้องกำลังหายใจ พื้นใต้เท้าของแอนเริ่มอุ่นขึ้น เธอมองลงไป เห็นเส้นสีแดงบางๆซึมผ่านรอยไม้ เหมือนเลือด เสียงพึมพำดังขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ทั้งห้องเหมือนอยู่ใต้แรงกดดันของบางอย่าง เหมือนมีแรงจากใต้ดินพยายามจะทะลุขึ้นมา มิสเตอร์โซโลมอนหยิบแหวนขึ้นอีกครั้ง เขาเอ่ยชื่อของแอนออกมา ชัดเจนและมั่นคง แอนสะดุ้ง ทันใดนั้น ไฟในเทียนพุ่งสูงขึ้น ราวกับมีบางสิ่งตอบรับคำเรียกนั้น เงาดำรูปร่างคล้ายคนโผล่ขึ้นหลังเขา สูงใหญ่ไม่มีใบหน้า แต่มันจ้องมองแอนอย่างแน่นอน แม่ของเธอเอื้อมมือมาจับแขนเธออีกครั้ง มือที่เคยอบอุ่น ตอนนี้เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ถึงเวลาแล้วลูกต้องยอมรับชะตา แอนกรีดร้อง เสียงเธอก้องอยู่ในห้องแต่ไม่มีใครสะทกสะท้าน มิสเตอร์โซโลมอนสวมแหวนลงบนนิ้วของเธอ บังคับนิ้วเธอให้ยื่นออกมาด้วยมือข้างที่เปื้อนเลือด ทันทีที่แหวนสัมผัสผิวเธอ ร่างของแอนชาวาบ ภาพในหัวแล่นว่าเป็นพันๆ ฉาก ใบหน้าหญิงสาวนับไม่ถ้วนที่กำลังร้องไห้ ทุกคนล้วนใส่แหวนเดียวกับเธอ ความทรงจำที่ไม่ใช่ของเธอ แต่ไหลเข้ามาราวกับเป็นของจริง เธอเห็นหญิงสาวไทยคนหนึ่งในป่าลึก แต่งงานกับชายคนเดียวกันเมื่อห้าสิบปีก่อน และเธอก็หายไป ไม่มีใครพบศพของเธออีกเลย เสียงในหัวเริ่มกระซิบ บอกให้เธอยอมรับ บอกว่าเธอคือส่วนหนึ่งของสายเลือดนั้น เลือดที่ต้องสืบต่อ ไม่ใช่ด้วยความรัก แต่ด้วยคำสาป แอนกัดฟันแน่น เธอพยายามดึงแหวนออกจากนิ้ว แต่ยิ่งเธอดึง มันยิ่งแน่น เหมือนฝังรากลึกลงไปในผิวหนัง เลือดซึมออกมารอบวงแหวน ความเจ็บแสบแล่นไปถึงกระดูก แต่แม่ของเธอกลับยิ้มกว้างขึ้น มันผูกวิญญาณของลูกไว้แล้ว เสียงกระซิบในหัวดังขึ้นเรื่อยๆ ทุ้มลึกแหลมสลับกัน ราวกับมีหลายเสียงพูดพร้อมกันจากทุกทิศทาง มิสเตอร์โซโลมอนคุกเข่าลง เขาเอาฝ่ามือแตะพื้น ลายเส้นสีแดงบนพื้นเริ่มเปล่งแสง รูปวงกลมซับซ้อนผุดขึ้นทีละเส้น พื้นไม้กลางห้องแยกออก เหมือนแยกตัวเองอย่างมีชีวิต ช่องดำลึกเปิดออก กลิ่นเน่าเหม็นพวยพุ่งๆ แอนแทบอาเจียน แต่เธอจ้องลงไป และเธอเห็น ร่างมนุษย์นับสิบลอยคว้างอยู่ในความมืด บางร่างเหมือนยังมีชีวิต ดวงตาจ้องมองขึ้นมา แต่ไม่มีเสียงร้อง มีเพียงสายตาที่วิงวอน หนึ่งในนั้น แอนจำได้ทันที คือใบหน้าของหญิงสาวในภาพนิมิต หญิงสาวที่หายไปในพิธีเมื่อห้าสิบปีก่อน เธอเข้าใจทุกอย่างในตอนนั้น นี่ไม่ใช่พิธีแห่งความรัก นี่คือพันธะเลือด คือการสังเวยวิญญาณให้บางสิ่งใต้พิภพ แม่ของเธอหันมา แม่เคยเป็นเหมือนหนู น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยเศษเสี้ยวของความสำนึก แต่ก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แม่หนีไม่ได้ หนูก็เช่นกัน เสียงคำรามต่ำๆดังมาจากช่องดำใต้พื้น เงามืดคืบคลานขึ้นจากหลุม เย็น หนาแน่น และหิวกระหาย แอนตะโกนสุดเสียง คว้ามีดในมือ แทงลงที่นิ้วตัวเอง พยายามตัดแหวนออกด้วยความเจ็บปวดสุดขีด เลือดพุ่งกระเซ็น ไหลลงไปในวงเวท และทันใดนั้น ทุกอย่างก็หยุดนิ่ง เงามืดชะงัก เสียงกระซิบเงียบลง แม้แต่มิสเตอร์โซโลมอนยังผงะถอย แอนยืนอยู่กลางห้อง เลือดไหลอาบแขน แต่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยแสงแห่งการต่อต้าน ถ้าจะตายฉันจะไม่ตายเพื่อพวกแก และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ใครในบ้านหลังนั้นคาดคิดเลยแม้แต่น้อย พื้นใต้เท้าแอนเริ่มสั่นสะเทือน เหมือนบางสิ่งกำลังเปลี่ยนทิศทาง แรงสั่นสะเทือนนั้นไม่ได้มาจากข้างล่างอีกต่อไป แต่มาจากข้างในตัวเธอเอง เลือดที่ไหลจากนิ้วเธอหยดลงในวงเวท มันไม่จมหายไปเหมือนหยดอื่นก่อนหน้า แต่กลับเดือดพุ่งขึ้น กลายเป็นไอสีแดงที่หมุนวนรอบตัวเธอ มิสเตอร์โซโลมอนร้องออกมา แต่เสียงของเขาไม่ใช่เสียงมนุษย์อีกต่อไป มันหยาบก้องลึกและเต็มไปด้วยความตื่นกลัว เขาถอยหลังล้มลง มือข้างที่เคยถือแหวนไม่เป็นรอยพอง แม่ของแอนทรุดตัวลงกับพื้น กุมศีรษะแน่น น้ำตาไหลออกมาแต่ไม่ใช่เพราะเสียใจ เป็นความกลัวที่ลึกกว่าความตาย เลือดของเธอไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป เสียงจากความมืดใต้พื้นพูดขึ้น มันไม่ได้พูดด้วยลมหายใจ แต่เหมือนเป็นเสียงที่ก้องอยู่ในกระดูกทุกคน แอนยืนตัวตรง ดวงตาเปล่งประกายสีแดงเข้ม เธอรู้ทันทีว่าเธอได้ไปแตะต้องบางสิ่ง บางสิ่งที่ทั้งพิธีนี้พยายามปลุก แต่บัดนี้มันไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของใครอีกแล้ว เงาดำที่โผล่ขึ้นจากหลุม หยุดนิ่งและมองเธอด้วยความสงสัย ไม่มีคำสั่งไม่มีพันธะ มีเพียงแรงดึงดูดจากเลือดของเธอ เลือดที่ไม่ใช่ของเหยื่อ แต่เป็นของผู้ครอบครองใหม่ แอนก้าวไปข้างหน้า เท้าเหยียบวงเวทที่แตกกระจาย วงกลมที่เคยเปล่งแสง ค่อยๆมอดดับ เงามืดเริ่มถอยหลัง หนึ่งในนั้นกระซิบด้วยเสียงแผ่วเบา เจ้าคือสะพานระหว่างโลกของเราและโลกของพวกเขา มิสเตอร์โซโลมอนคลานหนี เขาพึมพำเป็นภาษาของเขาเอง แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ใช่ความกลัวจากการล้มเหลว แต่เป็นความกลัวต่อบางสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ แม่ของแอนพยายามเรียกชื่อเธอ แอนได้โปรดหยุดเถอะลูก แต่เสียงนั้นเหมือนห่างไกล เหมือนมาจากอีกโลกหนึ่ง แอนมองหน้าแม่ เธอจำได้ ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นทุกอย่างของเธอ แต่ตอนนี้กลับยืนอยู่ฝั่งของคนที่เกือบขายวิญญาณของเธอ ดวงตาของแอนแดงจัด แต่ไม่ใช่เพราะความโกรธ มันคือบางอย่างที่ลุกขึ้นจากในตัวเธอ และไม่อาจยับยั้งได้อีกต่อไป ลมเย็นจัดพัดวูบผ่านห้อง หน้าต่างไม้กระแทกผนังดังปัง ไฟเทียนสีดำดับลงทันที ความมืดโอบล้อมทุกอย่าง แต่ภายในความมืดนั้น ดวงตาของแอนยังสว่างเรือง เรืองแสงสีแดงสด เหมือนเปลวไฟในเถ้าถ่าน มิสเตอร์โซโลมอนกระเสือกกระสน เขาพยายามหนีไปยังประตู แต่เงาดำที่เคยเชื่องกลับหันมาหาเขา พวกมันล้อมเขาไว้ ช้า หาหะ แน่น เหมือนกลิ่นสาบของการพิพากษา เขาร้อง ขอชีวิต ภาษาของเขาเปลี่ยนเป็นการสวดภาวนา แต่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนมาฟังอีกแล้ว แอนยืนอยู่ตรงกลางห้อง เธอไม่พูด ไม่แม้แต่กระพริบตา แต่เงาดำทุกตัวหันมารอฟัง เขาเอาชีวิตไปมากพอแล้ว เสียงของเธอดังขึ้น ไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่เป็นหลายเสียงซ้อนกัน เสียงของหญิงสาวนับไม่ถ้วน มือของแอนยกขึ้น ไม่ต้องออกคำสั่ง เงาดำก็พุ่งเข้าใส่มิสเตอร์โซโลมอน เสียงของเขาถูกกลืน ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเสียงกระดูกหัก เงาดำแค่ห่อหุ้ม แล้วเขาก็หายไป ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ในโลกนี้ แม่ของเธอทรุดลงร้องไห้ สั่นสะท้าน เธอไม่กล้าเงยหน้ามองลูกสาว แอนเดินเข้ามาใกล้ ช้า มั่นคง แม่ขายหนูให้ปีศาจ แต่แม่ลืมไปว่า บางทีปีศาจก็เลือกเจ้าของใหม่ แม่ของเธอเงยหน้าขึ้น น้ำตาอาบแก้ม ริมฝีปากสั่นระริก แม่ขอโทษ แอนยืนอยู่ตรงหน้าเธอ สายตานิ่งเย็น แล้วก้มลงช้าๆ เอื้อมมือไปจับไหล่แม่ มือที่เคยอ่อนโยนของลูก ตอนนี้เย็นชา หนักแน่น หนูไม่ต้องการคำขอโทษ เงาดำลอยอยู่รอบตัวเธอ เหมือนปีก เหมือนเงาของบางสิ่งที่เพิ่งตื่นขึ้นจากนิทรานานนับศตวรรษ เธอหลับตาลง และปล่อยให้สิ่งที่อยู่ในตัวเธอเป็นคนตัดสินทุกอย่างแทน ความเงียบปกคลุมห้อง แม่ของแอนหลับตาแน่น ร่างสั่นเทา เหมือนเด็กน้อยที่หลงทางในพายุ เงาดำเริ่มเคลื่อนไหว ช้าๆวนรอบเธอ แต่ไม่แตะต้อง พวกมันเหมือนลังเล เหมือนกำลังรอฟังคำสั่งสุดท้ายจากหญิงสาวที่ยืนเงียบ แอนลืมตาขึ้น ดวงตาสีแดงเปล่งประกายวาบในความมืด เธอมองไปยังแม่ และในแววตานั้นไม่มีความโกรธ ไม่มีความอ่อนโยน มีเพียงความว่างเปล่าที่ลึกจนไม่เห็นจุดสิ้นสุด เธอพูดเสียงเรียบ แม่เป็นคนพาเขาเข้ามา แม่พยักหน้า แม่รู้ แม่ผิด แต่แม่แค่อยากให้เรารอดะ เงาดำกระพือไปรอบตัวแม่ แผ่วเบาเหมือนลมหายใจ กลิ่นของความกลัวอบอวลเต็มห้อง กลิ่นที่เงาดำชื่นชอบ แอนเอื้อมมือไปแตะแหวนที่นิ้วยังฝังแน่น เลือดยังไหลซึม แต่เธอไม่สะทกสะท้าน เธอกระซิบคำบางคำ คำที่ไม่ใช่ของภาษาใดในโลกนี้ ทันใดนั้น วงเวทบนพื้นกลับสว่างขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่สีแดง มันเป็นสีเทาที่หม่นเหมือนเถ้าถ่าน และแทนที่จะเปิดหลุมมืด มันปิดทุกอย่างลง เงาดำทุกตัวหยุดนิ่ง เหมือนถูกดึงรั้งไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น พวกมันส่งเสียงครางต่ำ เสียงที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ แอนยกมือขึ้นอีกครั้ง ชี้ไปยังมุมหนึ่งของห้อง ไม่ใช่แม่ของเธอ แต่เป็นเงาเล็กๆรูปร่างเด็กหญิง ยืนกอดตุ๊กตา ใบหน้าซีดขาว ไม่มีปากไม่มีตา แม่ของเธอมองตามแล้วร้องให้หนักขึ้น ไม่อย่าได้โปรดอย่าเอาเธอไป แอนไม่ตอบ เธอแค่พยักหน้าเบาๆ และเงาดำนั้น ก็พุ่งเข้าใส่เงาเด็กหญิงทันที เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมห้อง เหมือนเสียงของเด็กน้อย ที่เล่นซ่อนหาในที่ที่ไม่ควรเข้าไป แอนยังคงยืนนิ่ง ไม่หันกลับ ไม่แม้แต่หายใจแรง พิธีสิ้นสุดแล้ว แต่บางอย่างในห้องนั้นเพิ่งเริ่มต้น พื้นห้องเงียบงันอีกครั้ง ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว เพียงเถ้าดำละเอียดล่องลอยในอากาศ เหมือนขี้เถ้าจากบางสิ่งที่ไม่จนไม่เหลือรูปร่าง แม่ของแอนทรุดลงกับพื้น เสียงสะอื้นกลายเป็นเสียงหอบแห้ง เหมือนลมหายใจถูกรีดออกจากปอดทีละนิด เธอมองไปยังจุดที่เคยมีเงาเด็กหญิงยืนอยู่ ตอนนี้ว่างเปล่า เหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้น แอนหันกลับมาช้าๆ เธอเดินผ่านวงเวทที่แตกกระจาย เท้าเปื้อนเลือดของตัวเอง แผลยังเปิด แต่เธอไม่รู้สึกเจ็บอีกแล้ว แม่พยายามเอื้อมมือไปแตะขาเธอ ลูก หนูยังเป็นลูกแม่อยู่ไหม แอนหยุดเดิน เธอก้มลง จับมือแม่ สัมผัสนั้นเย็นจัด เย็นกว่าครั้งไหนๆที่แม่เคยรู้สึก แม่เลิกถามคำถามแบบนั้นเถอะ เสียงของเธอราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยบางอย่างที่เปลี่ยนไป ลึก นิ่ง เหมือนทะเลที่ไม่มีผิวน้ำอีกต่อไป แม่ของเธอสั่นสะท้าน แล้วหนูจะไปไหน แอนไม่ตอบในทันที เธอเงยหน้ามองเพดานไม้ที่แยกออกเป็นรอยแผ่วเบา เหมือนบางสิ่งข้างในบ้านยังไม่ยอมหลับ จะไปหาคนที่เชิญมันเข้ามาในโลกนี้ตั้งแต่ต้น เสียงของเธอแน่น จริง หนักหน่วง แอนปล่อยมือแม่ เดินไปหยิบเสื้อคลุมผ้าดิบสีซีด คลุมร่างตัวเองที่เปื้อนเลือด แล้วก้าวออกจากห้อง ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงเปิดประตู ราวกับเธอกลายเป็นเงาอีกเงาหนึ่ง ที่เดินออกไปตามเส้นทางของเธอเอง แม่ยังนั่งนิ่ง ลมหายใจแผ่วเบา มองประตูที่เปิดค้างไว้ ลมจากภายนอกพัดเข้ามา หนาวเย็น และเงียบเกินไป จากมุมนั้น เสียงหนึ่งดังแผ่วในหูแม่ เสียงของเด็กหญิงที่ไม่มีตาไม่มีปาก เธอยังไม่จบไม่มีใครจบตราบใดที่เลือดยังไหล แม่ของแอนชะงัก เธอกวาดตามองไปรอบห้อง พยายามหาต้นตอของเสียงนั้น แต่ไม่มีใคร ไม่มีเงา มีเพียงลมหายใจเย็นเฉียบที่คลืบคลานตามต้นคอ เธอลุกขึ้นอย่างช้าๆ ขาอ่อนแรง มือยังเปื้อนคราบเลือดของลูกสาว เธอก้าวไปที่กระจกเก่า กระจกที่แขวนอยู่ตรงผนังฝั่งตะวันตกของบ้านมาหลายสิบปี แต่สิ่งที่เธอเห็น ไม่ใช่เงาของตัวเอง ในกระจกนั้น เธอเห็นร่างของหญิงสาวผิวดำคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่โต๊ะ จ้องมองกลับมา ใบหน้าสงบ รอยยิ้มบางๆ แต่ในตาว่างเปล่า หญิงในกระจกคือใคร เธอไม่รู้ แต่รู้สึกได้ ว่าเธอคือคนแรก เหยื่อคนแรกของพิธีนี้ และตอนนี้ เธอกำลังรอใครบางคนมาแทนที่ แม่ของแอนถอยหลัง หัวใจเต้นแรง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบห้องอีกครั้ง เหมือนเสียงเด็ก เสียงหญิงชรา เสียงผู้ชายกระซิบใกล้ใบหู ถึงตาเจ้าแล้ว ต้องมีคนอยู่เฝ้าประตู เจ้าปล่อยเธอไป เจ้าจ่ายเอง เสียงเหล่านั้นกรีดผ่านหัวใจ เหมือนลมหอกเล่มเล็กๆนับร้อย แทงเข้ามาพร้อมกัน แม่ของแอนกรีดร้อง เสียงนั้นหลุดออกมาจากลำคออย่างควบคุมไม่ได้ และไฟเทียนที่มอดไปก่อนหน้านั้น กลับลุกขึ้นมาอีกครั้ง ทีละเล่ม ทีละจุด แต่เปลวไฟไม่ใช่สีส้ม เป็นสีขาวซีด เหมือนเปลวเทียนที่เผาวิญญาณ แสงไฟเหล่านั้นจับเงาร่างแม่ของแอน ตรึงเธอไว้กับพื้น เธอพยายามขยับ แต่ขาไม่ขยับ แขนไม่ยอมทำตาม แล้วเสียงประตูหลังบ้าน ก็ดังขึ้น ช้า หนัก เหมือนมีบางอย่างเดินเข้ามา บางอย่างที่แอนปลุกขึ้น แต่ไม่สามารถสั่งให้หยุดได้อีกต่อไป บานประตูหลังบ้านเปิดออก ลมหายใจเย็นเยียบราวกับลมจากปากหลุมศพ พัดพาเถ้าดำปลิวว่อนเข้ามาในตัวบ้าน กลิ่นเน่าเปื่อยปะทะจมูกแม่ของแอน เธออาเจียนออกมา แต่ไม่มีอะไรออกจากลำคอ มีเพียงเสียงแหบพร่าที่ขาดห่วง เงาร่างบางสิ่งเดินเข้ามา สูง ผอม บิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่โครงสร้างของมนุษย์ ขามันงอพับผิดธรรมชาติ แขนยาวลากพื้น ศีรษะเอียงเหมือนห้อยด้วยเส้นเอ็นเพียงเส้นเดียว มันหยุดอยู่กลางห้อง ใต้แสงไฟเทียนที่สั่นไหว แม่ของแอนน้ำตาไหลพราก เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ เบาๆ แหลมสูง เหมือนเสียงเด็กที่หัวเราะขณะเล่นอยู่ในสุสาน สิ่งมีชีวิตนั้นเงยหน้าขึ้น และแม่ของแอนก็เห็นมันชัดเจน ใบหน้าของมัน คือใบหน้าของแอน แต่ไม่ใช่แอนที่เธอรู้จัก เป็นแอนในอีกเวอร์ชั่น ดวงตาว่างเปล่า ไม่มีม่านตา ไม่มีแววความเป็นมนุษย์ แม่กรีดร้องสุดเสียง เธอพยายามกลิ้งตัวหนี แต่ร่างของเธอถูกตรึงไว้แน่นด้วยเงามืด มันรัดเธอด้วยความอ่อนโยนที่น่าสะพรึง เหมือนอ้อมกอดของลูก ที่ไม่มีวันปล่อย ร่างนั้นเดินเข้ามาใกล้ ยกมือขึ้นแตะแก้มแม่ของแอน นิ้วเรียวยาวเย็นเฉียบแตะเบาๆ และเสียงของแอนก็ดังขึ้นจากปากสิ่งมีชีวิตนั้น แม่ต้องอยู่ที่นี่ แม่เป็นกุญแจ ถ้าไม่มีแม่ประตูจะไม่ปิด แม่ร้องไห้สะอึกสะอื้น หนู หนูไม่ใช่แอน ร่างนั้นยิ้ม ริมฝีปากแยกกว้างจนถึงโคนหู ฟันเรียงกันหลายแถวเหมือนสัตว์ทะเลโบราณ มันกระซิบเบาๆข้างหูเธอ แอนให้ฉันมาแทน เสียงเทียนแตกเปรี้ยพร้อมกันทั้งห้อง เงามืดพุ่งขึ้นจากพื้น หมุนวนรอบร่างเธอเหมือนพายุ แล้วโลกของแม่ ก็มืดลงทันที เวลาผ่านไปอย่างช้า หาหะ แสงแดดแรกของเช้าวันใหม่ลอดผ่านหน้าต่างเก่าแก่ บ้านไม้ที่เคยเต็มไปด้วยเงามืดและเสียงกระซิบ ตอนนี้เงียบสงบ เหมือนไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้นมาก่อน แม่ของแอนนั่งนิ่งอยู่บนพื้น สายตาเธอไร้ชีวิต แต่ใบหน้ากลับสงบเหมือนคนที่ได้ปล่อยวางแล้ว ไม่มีใครเห็นแอนอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน แต่บางคืนเมื่อแสงจันทร์สาดส่องผ่านต้นไม้ เสียงหัวเราะแผ่วเบา และกลิ่นเลือดจางๆจะลอยมาในอากาศ บางคนเชื่อว่า แอนกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกนี้กับอีกโลกหนึ่ง และพิธีนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของมนุษย์ มันคือเรื่องของวิญญาณที่ต้องอยู่ร่วมกัน ในความมืดและแสงสลัว ที่ไม่มีใครหนีพ้น บ้านไม้เก่าแก่หลังนั้น ยังคงยืนหยัด รอคอยวันที่จะมีใครสักคน กล้าพอที่จะเดินเข้าไป และเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใน เรื่องราวของแอนและแม่ จึงกลายเป็นตำนานที่เล่าขาน ในหมู่คนที่กล้าเผชิญกับความลับ และกล้ารับมือกับเงามืดที่ไม่มีวันดับลงจริง หาหะ